สวัสดีครับ kanchit เกษตรออนไลน์ครับวันนี้ พามาดู ต้นฝรั่งหงเป่าสือนะครับ ที่เราปลูกไว้ประมาณ3 เดือนแล้วนะนี่ ครับ อันนี้ถือว่าโตไวนะครับอันนี้ เนี่ย ครับ แตกสวยนะครับ นะฮะ เราตัดยอดนะครับ นี่พอ เราตัดยอดนะแล้วก็จะแตกมาเป็นสองกิ่งนะฮะ พอเราตัดแล้วก็จะแตกใหม่นะฮะ เนี่ยตรงนี้ก็จะแตกด้วยข้างล่างก็จะแตกด้วยเนี่ย ตอนมาปลูกก็เป็นกิ่งเดียวนะฮะอันนี้ แล้วก็สำคัญนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ น้ำครับเรื่องน้ำนะครับ ถ้าอยากให้โตไวๆนะครับต้องน้ำสม่ำเสมอนะครับ เนี่ย นี่ผมก็จะต่อสายมาไว้ตรงโคนต้นเนี่ย น้ำเนี่ยจะ เปิดทุกวันครับ วันละครึ่งชั่วโมง นะผมตั้ง timer ไว้เลย นะพอ ตอนเช้ามันก็ จะปั่น นะฮะน้ำก็จะไหลมาตรงนี้ มันก็จะได้น้ำทุกวันนะครับความชื้นนะฮะ แล้วมันจะ งามไวครับใบเขียวเลยนะฮะ นะครับ เนี่ย มาต้นนี้ครับต้นนี้ก็เพิ่งจะปลูกครับได้ประมาณเดือน นะครับ นี่ได้ประมาณเดือนกว่าๆนี่นะ นะครับ โตไวครับ นี่ น้ำก็สำคัญครับมีปุ๋ยแล้วก็ต้องมีน้ำครับ บางทีถ้าเรา ปลูกแล้ว เรา รดน้ำ2 วันรดที3 วันรดทีอย่างเงี้ยฮะมันไม่ได้ผลนะบางที มันถ้าเป็นดินที่ไม่อุ้มน้ำแล้วเนี่ย มันแห้งไวครับ ก็จะโตช้าหน่อยนะฮะ แล้วแต่สะดวกครับ <laughs> แต่สำหรับในสวนผมจะใช้แบบนี้วิธีนี้นะครับคือจะใช้ สาย PE นะครับเดิน นะครับ ใช้สาย PE เดินนะ เนี่ย นะครับใช้สาย PE เดิน นะครับเดินตามโคนต้นนะฮะ แล้วต้นไม้จะได้ทุกวันครับ นะครับงามครับ โอเคครับขอบคุณมากนะครับ